กราบสวัสดีงามๆทุกเสียงทุกสายนะ ก็มาเจอเจอมากันเหมือนเดิมนะ ปีใหม่ไปแล้วนะครับผู้ฟังครับเนาะก็ ก็ตามหน้าที่นะฮะที่เราจะต้องทำกันปีใหม่ก็เฉลิมฉลองกันมีความสุข นะฮะพอวันนี้ก็จะเริ่ม หลายๆคนก็จะเริ่มกลับบ้านละ กลับที่ทำงาน นะฮะ กลับที่ทำงาน ทำตามหน้าที่ของเรา นะฮะก็เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อนะครับทุกๆท่านเลย ก็เป็นกำลังใจให้ ผมเองนะครับก็เฉลิมฉลองกับ ครอบครัวนะฮะ ก็มีการสังสรรค์นิดหน่อยนะฮะก็เป็นตามเขาเรียกว่าตาม ตามเหตุและปัจจัยนะฮะมนุษย์เรา อย่าขวางโลก นะฮะถ้าเราขวางโลกเราก็จะ อยู่แบบ เหนื่อยทรมาน บางทีก็ไหลไปตามโลกมั่งไหลไปตามน้ำนะครับ จะบอกว่าเราเป็น คนศาสนาพุทธเลย แล้วบอกว่าจะต้องไปอย่างงู้นอย่างนี้นะอันนี้มันไม่ดีไม่ดีก็ ก็คำว่าดีไม่ดีมันอยู่ที่ที่ใจเราหรอกครับมันความสุข อย่าไป คือมีหลักได้นะครับมีหลักได้แต่ก็อย่าไป อย่าไปยึดติดมากมายบางครั้งก็ผ่อนซะมั่งนะฮะ มัชฌิมาปฏิปทาการเดินทางสายกลางนะ ก็เหมือนกับ เขาเฮโลสารพา ไปนู่นไปนี่กันนะฮะ คือมันมันไปแบบตามครรลองคองธรรมอ่ะท่านผู้ฟังนะ ครรลองคองธรรมแล้วก็ไปกับเขา นะฮะอย่างเช่น เอ่อเขาจะไปบวชหน้ากัน แต่เราจะออกไปหาปลาอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ได้นะครับฟังครับแต่ไปคนเดียวนะฮะ เขาเราก็เขาไปบวชหน้ากันลุมๆเราโจะข้ากูจะไปหาปลา นะ มันก็สวนกันนะฮะไปเราก็ไปคนเดียว ถ้าไปบวชหน้ากันป้าไปด้วยเอ้ยมันก็สนุกสนานนะ ถ้าเราจะไปหาปลาเราก็ไปด้วยกันรุมสนุกสนานกันไปเขาเรียกเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับท่านฟัง นี่แหละฮะท่านผู้ฟังครับก็คิดเอาเองเด้อนะฮะ ความความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะฮะความคิดแต่ละท่านก็มี มีเหตุและปัจจัยมีเหตุผลของตัวเอง ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่เดือดร้อนแก่ตัวเราและคนอื่นทำนะ ถ้าทำแล้วเดือดร้อนแก่ตัวเราแล้วเดือดร้อนคนอื่นอย่าทำก็เป็นเป็นธรรมดานะปีใหม่ก็เฉลิมฉลองกัน หลายๆคนก็จุดพลุจุดประทัดจุดอะไรก็ ก็เอาวันเดียวก็พอเนาะ นะฮะ วันที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็เอาสนุกสนานกันไปหลังจากนั้นเราก็มาลุย ทำงานต่อไปสถาพรทำงานอยู่ไหมทำเหมือนเดิมท่านผู้ฟังแต่เมื่อวานนี้ก็ได้พักผ่อนนิดหน่อยนะฮะสงสารแต่ทีมงาน <laughs> ฉลองปีใหม่กันหนักไม่หน่อยเมา <laughs> แต่ก็ยังไปทำงานกันนะครับไปก็ไปสบุกศูนย์ก็ไม่เป็นไรนะ แต่วันนี้เราจะมาลุยงานกัน สถาพรฟื้นยัง <laughs> ฟื้นแล้วครับวันนี้ได้เมื่อคืนได้นอนเต็มอิ่มเลย นะครับได้นอนเต็มอิ่มเลย นะ ก็จริงๆเมื่อวานนี้น้องๆเขาก็ฉลองกันต่อนิดนึงนะฮะแต่ไม่ไหว นะไม่ไหวจริงๆนะฮะร่างกายเฒ่าแล้วก็ต้องยอมรับสภาพตามเฒ่า แต่ตื่นเช้ามารู้เลยว่าโอ้นะพละกำลังกลับมาละนะ ก็เอานะตามเหตุและปัจจัย ลุยต่อไปแต่ก็ทำงานอยู่ทุกวันนะจัดรายการทุกวัน จัดรายการทุกวัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นหน้าที่นะฮะตอนเช้า เป็นหน้าที่ที่พ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านเนี่ยก็ ปีใหม่ปีเก่ามันก็เหมือนกันเดชสถาพร ทำงานเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม พิเศษเพิ่มเติมคือลูกหลานมาบ้านแหละนะ ลูกหลานก็เอานู่นเอานี่มาให้กินเอานู่นเอานี่มาให้มาฝาก นะครับก็เอาตามเหตุและปัจจัย นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ คลองคองธรรมนั่นแหละครับผู้ฟังครับ นะฮะคลองคือความเป็นไป คลองธรรมก็คือตามไปตามตามธรรมธรรมะธรรมธรรมชาติ นะ เรามีจุดมุ่งหมายที่จะเดิน ปีใหม่แล้วครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีนี้เราก็จะต้องมาตั้งเป้า นะครับตั้งเป้าว่า เราจะเดินไปทางไหน สร้างฝัน นะความฝัน ตั้งไว้ แล้วเราก็จะเดินหน้าต่อไป นะ เดินหน้าต่อไป สถาพรมีเป้าหมายไหมปีนี้ เป้าหมายของผมก็คือ คือการหมดหนี้นะฮะ ปีนี้จะเอาให้หมด นะ นะครับปีนี้ตั้งเป้าแล้วเอาให้หมดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ แต่ก็ก็ตั้งเป้าไว้นะฮะ ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งตั้งเป้า นะฮะ ถ้าได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งมันก็เหมือนกับไปบั่นทอนเราเดี๋ยวสถาพรไม่ไม่ไม่ นะฮะเรา เรามองเห็นช่องทาง นะฮะ ตราบใดที่เรายังขยันเราทำ ทำ ทำเยอะๆทำบ่อยๆทำให้ไหวทำให้ทันนะ มันก็จะเป็นแนวทางของเรา ที่เราจะมีความฝันได้ เช่นกันนะท่านผู้ฟังหลายๆคนปีนี้บอกว่าโอ้ฉันอยากจะได้ซื้อรถสักคันนะสถาพร ก็ตั้งเป้าไว้นะครับเก็บเงิน อ่ะทีนี้ การซื้อรถหนึ่งคันนะฮะสถาพรเคยซื้อรถ ไหมฮะ โอ้นะเยอะนะครับ ซื้อรถยนต์เนี่ยแนะนำหน่อยที่สถาพรเนี่ยว่าจะทำยังไง ขั้นแรกเลยครับ นะ ขั้นแรก คุณชอบยี่ห้ออะไรก่อน แบรนด์อะไรก่อนนะ ประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ที่เป็นหลักๆก็มี แบรนด์แรกที่นิยมอันดับหนึ่งนะฮะในรถบรรทุกนั่งส่วนบุคคลนะ คือ Isuzu แล้วก็ Toyota แล้วรองลงมานี่ก็จะเป็น มิตซูบิชิ นะฮะ มิตซูบิชิ ที่รองรองลงมานะ แล้วก็ Mazda ตอนนี้ Mazda กำลังมาแรง Mazda แล้วก็จะเป็น ทีนี้ก็จะเป็น ทั่วๆไปละฮะ จี เอ็ม นะฮะ เอ็ม จี หรือเปล่าเรียก จี เอ็ม จี เอ็ม เนาะไม่ใช่ เอ็ม จี จี เอ็ม นะครับก็ก็มา เนี่ยประเทศไทยมีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อนี้แล้วครับนะ ทีนี้การซื้อรถนะครับรถใหม่กับรถมือสองแตกต่างกันไหมสถาพรแตกต่างกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ นะครับรถมือสองต้องดูจำนวนปี นะฮะในเรื่องของราคา เนี่ยดูจำนวนปี เนี่ยฮะแต่รถใหม่ไม่ต้องดูจำนวนปีเพราะมันใหม่อยู่แล้วนะครับเป็นป้ายแดง ในความคิดสถาพรเนี่ย ซื้อป้ายแดงกับรถมือสองเนี่ย เดี๋ยวเอาเล่าเล่าผมก่อน นะฮะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมผมรู้นะครับทำไมผมรู้ นะฮะเป็นกูรูหรือเปล่า <laughs> ผมโดนมาเยอะ <laughs> ผมซื้อรถคันแรกนะครับอายุยี่สิบหกปี นะรถยนต์คันแรกเลยนะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะ นะฮะมอเตอร์ไซค์นี่ซื้อโอ้ยตั้งแต่สิบหก สิบเจ็ดปีนู่น นะฮะแต่ก็รถยนต์คันแรกนะอายุยี่สิบหกปี ก็เลยรู้ว่าเป็นยังไง นะฮะ จากคนที่ไม่มีประสบการณ์เรื่องรถเลยนะครับ จะซื้อรถแต่ละคันซื้ออะไรเนี่ยโอ้ มันโดนมาเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ฟัง นะครับด้วยความไม่รู้ นะครับเนี่ยผู้ผู้ไม่รู้คือไม่ผิดแต่เราจะฝืนยังไงให้มันเดินต่อไปได้ นะฮะผมไม่ซื้อรถเยอะนะครับผมซื้อรถจริงๆอ่ะรถยนต์นะ น่าจะประมาณ เจ็ดแปด คันได้นะครับ น่าจะประมาณนั้น นะ เป็นหนี้กันเยอะเลย <laughs> เพราะฉะนั้นครับผมก็เลยมีมีข้อเปรียบเทียบนะครับข้อเปรียบเทียบระหว่างรถยนต์ มีเงินอยู่แสนห้าสถาพร จะซื้อ ป้ายแดงเลย แล้วไปผ่อนหรือจะซื้อมือสอง แต่ไม่ต้องผ่อนแต่มาซ่อมเนี่ย นะครับอ่า ทีนี้มันดูที่เรานี่แหละครับเนี่ยดูที่เรา ถ้าศักยภาพของเราพอจะผ่อนได้นะครับ ผ่อนได้เอาป้ายแดง ศักยภาพนะ ที่ไม่เหนื่อยมากนะครับ นะ แล้วก็ถ้ากรณีที่ ที่เราพอจะมีเพื่อน มีพี่มีน้องที่เป็นช่างซ่อม นะครับที่ไว้ใจได้นะครับ มือสองก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่ไม่ต้องเป็นหนี้นะ รถทุกวันนี้นะครับสภาพประมาณแสนห้าสองแสนเนี่ยโอ้สภาพดีมากเลย นะครับสภาพดีมากเลย ไม่ต้องเป็นหนี้ด้วย มีแสนห้าให้เพื่อนฝูงนะเลือก นายเอ้ยช่วยเลือกหน่อยสิ ให้ค่าในหน้า ค่าช่วยเลือกสัก สามพัน หรือ ห้าพัน แต่หาดีๆหน่อย โอ้ยจริงๆทุกวันนี้คนมีจรรยาบรรณเยอะนะครับเขาก็จะช่วยเลือก เอาตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้แสนสองเหลือไว้ สามหมื่น ถ้าจ่ายค่าในหน้าผม ห้าพัน ก็อยู่แสนสองเอาอีก สองหมื่นห้าพัน ไปซ่อมนะครับอูนี่อูนี่ นะฮะไปเช็คช่วงล่างอะไรอะไรที่มันพอเปลี่ยนก็เปลี่ยน นะฮะ เออประมาณนั้นอีกสองอีก สองหมื่นห้าพัน พอได้เด้นะฮะ แต่หลายๆคนว้ายไม่เอาหรอกรถเก่า ฉันไม่ชอบฉันชอบป้ายแดงป้ายแดงก็ไปร้านเลยนะครับ ไปศูนย์เลย นะครับไปเลือก นะ ทีนี้วิธีการเลือกรถเลือกรถนะครับฟังครับอ่า รถมือสองนี่คุยยากเนาะนะฮะเพราะเราจริงๆถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ย เลือกคุยเลยแต่ผมเองนะครับผู้ฟังครับก็ รู้รู้นะครับในเรื่องของการเลือกรถมือสอง เพราะว่ามัน มันผ่านประสบการณ์มาเยอะนะฮะ นะฮะผ่านผ่านมาเยอะ รถยนต์นะครับถ้าเป็นมือสองเนี่ยเครื่องดีช่วงล่างดี นะครับเครื่องดีช่วงล่างดียางดี ยางก็ช่วงล่างเหมือนกันนะฮะ คือรถซื้อมาทุกครั้งนะฮะถ้าเป็นมือสองนะ สิ่งแรกที่คุณควรทำเลยคือการเปลี่ยนยาง นะฮะช่วงล่างต้องเนียบ เครื่องต้องดี ถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะกลับมาในปั๊บเนี่ยผมรู้ไม่รู้อะใครถ่ายไม่ถ่าย ถ่ายน้ำมันเครื่องโอเวอร์ฮอนเครื่องนิดหน่อยนะฮะเปลี่ยนไทมง timing ให้เรียบร้อยเลย นะครับ ถ่ายมง timing นะถ้าเป็นรถไหนที่มี timing ก็เปลี่ยนไปถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อย ดูกงดูกรองกรองเนี่ยถ้ามัน เก่ามากก็เป่าเอ่อถ้าเก่ามากก็เปลี่ยนแต่ถ้าเป่าเก่าไม่มากก็เป่าๆหน่อย นะเช็คในเรื่องของดูน้ำมีน้ำมันเครื่องรั่วไหมหม้อน้ำมันนั่นไหม เช็คให้ดูให้ดี นะฮะ ก็ประมาณนั้น นะ วิธีการก็ดูก็ประมาณนั้น แต่ส่วนมากมือสองถ้าหลักแสนกว่าบาทนี่ มันมันต้องมาเก็บอะไร เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าคนไม่มีความรู้เรื่องช่างในเลิกคุยเลยเด้นะฮะ นะครับเข้าแต่อูเข้าแต่อูนี่โดน <laughs> ตลอด นะ อ่าทีนี้มาดูรถใหม่ก่อนนะถือเงินไปแสนห้า นะครับ อ่าทีนี้เราเลือกของเราเราจะเอารถเก๋ง รถ รถนั่งส่วนบุคคลถ้ารถเก๋งนี่เขาเรียกเป็นรถนั่งส่วนบุคคล ถ้าเป็นรถแบบมีแคปมีอะไรเนี่ยเขาเรียกรถบรรทุกส่วนบุคคล รถเก๋งนั่งส่วนบุคคล รถบรรทุกนั่งส่วนบุคคลรถบรรทุกนั่งเนี่ยก็คือเป็นรถที่ ที่เรา ส่วนมาก ในประเทศไทยมีเยอะเนาะนะฮะอย่างเช่นมีแคปนะครับมีแคปคนนั่งข้างหลังได้นะครับ นะอันนี้รถยนต์บรรทุกนั่งส่วนบุคคล นะฮะแล้วก็มีรถอะไรสี่ประตูอันนั้นเป็นรถ รถสี่ประตูนั่งส่วนบุคคลนะครับอันนั้นประมาณนั้นอันนั้นภาษีค่อนข้างแพง รถเก๋งรถสี่ประตูนะครับภาษีค่อนข้างจะสูง นะฮะภาษีค่อนข้างจะสูง เพราะฉะนั้นทำใจไว้นิดหนึ่ง <laughs> อ่ะทีนี้มาเลือกของเราละถ้าหลายๆคนบอกว่ารถเก๋งและสถาพรเนี่ย หลายๆคนชอบแบบ full option เนาะเอาตัวท็อปเลย นะตัวท็อปเลยมันเท่ดีนะโอ้ยนี่ซื้อตัวท็อปเลยล้านกว่า ในแสนห้านะครับฟังครับถ้า ถ้าเครดิตดี นะครับถ้ารถเป็นล้านเนี่ยแสนห้าเนี่ย เราแทบไม่เหลือ นะฮะไม่เหลืออะไร ไม่เหลือเงินเลยนะครับเพราะว่าจริงๆยอดดาวนะครับลองฟังยอดดาวในเรื่องของรถยนต์เนี่ยถ้าหนึ่งล้านบาทนะรถยนต์หนึ่งล้านบาทนะ เราต้องเตรียมเงินดาวนี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สองแสนห้าหมื่น บาท นะครับแสนห้าไม่ได้ละนะครับถ้าเราเป็นรถแบบ ราคาหลักล้านนะ อ่าทีนี้ย่อลงมาอีกละอ่าถ้ามันสัก เจ็ดแสนละสถาพรได้ไหมแสนห้านี่แสนห้าก็หารเอา นะครับแต่ถ้ามันมีโปรส่วนลดอะไรด้วยเนี่ยก็ดี นะครับมีโปรส่วนลด สามหมื่น นะครับเราก็มา หักลบกบหนี้เงินดาว แต่จริงๆส่วนลดนี้ส่วนมากจะเป็นพวกของแถมเนาะ ติดฟิล์มนะครับอะไรเงี้ยประมาณนี้ นะฮะ ก็จริงๆผม ส่วนมากถ้าซื้อรถเนาะผมก็จะบอกเขาว่า ติดให้มันหมดเลยครับเอาเป็นฟูลเลยผมขี้เกียจมาทำผมไม่ใช่ผมไม่มีเงินหรอกฮะ กระเทือนจะเป็นหนี้ก็ <laughs> แต่จริงๆพวกติดฟงติดฟิล์มนี่ ก็ถ้าเป็นทางเราไปติดเองก็น่าจะไม่กี่บาทเนาะแต่เราจะรู้ไหมล่ะว่าร้านไหนเป็นร้านไหน นะฮะเราเตรียมเงินยังไง นะฟิล์มมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับต้องคิดด้วยดิ นะฮะแต่ถ้าทางร้านนี่เขาจะผูกกันเนาะเขาจะผูกกันเขาจะรู้ นะฮะก็ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ครับต้องรู้ว่าเราเราควรจะทำอะไรนะ นั่นแหละในเรื่องของการซื้อรถ ถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีเงินแสนห้าไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงโอเค ทีนี้ซื้อรถเสร็จปั๊บเนี่ย ก็แล้วแต่เรา ถ้าเรายังทำงานอยู่กี่ปีเอาสมมติว่าอ่าเดี๋ยว ง่ายๆก่อน หลายๆคนถามว่าเงินแสนห้าเนี่ยสถาพรถ้ารถอ่า เอารถห้าแสนไปนะเอาคิดง่ายๆนะฮะรถห้าแสน ดาวแสนห้านี่ประมาณน่าจะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเด เออแสนห้าแสนห้าแสนห้าถ้าถ้ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็ ถ้าแสนห้าถ้ารถห้าแสนเนาะเอาตีเป็นรถหกแสนไปเอาขยับไปเรื่อยๆ ให้มันลงล็อกอ่ะให้มันลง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 ตัวเลขนะฮะ ถ้ารถหกแสนนี่ดาวแสนห้าคือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้อันนี้ ถ้ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ต้องมีคนค้ำนะเห็นไหม ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้นะครับผู้ฟังครับทีนี้ยอดจัดไฟแนนซ์นะฮะก็จะเป็น สี่แสนห้าหมื่น บาท สี่แสนห้าหมื่น บาทเลยนะ เราเป็นหนี้เขานะครับ ในแสนห้าที่เรามีเนี่ยหมดแล้วนะนะฮะยื่นเงินให้เขาแสนห้าเลย ลดหกแสนบาท ทีนี้ สี่แสนห้าหมื่น บาทเนี่ย ถ้าเป็นไฟแนนซ์เขาจัดนะครับอย่างที่ผมเนี่ยฮะ อย่างอย่างอย่างที่ผมเนี่ย ไอ้คันที่ผม ซื้อใหม่เนี่ย นะครับคันนี้มันแพง นะ เอายังไงก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมผม ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้ามาซื้อผลิตภัณฑ์ ไม่มีคนอยู่เลยนะฮะตอนนี้ก็คือ ที่สถานีเองนะครับฟังครับหลายๆคนก็บอกว่าหยุดใช่ไหมสถาพร ก็เราไม่ได้หยุดนะฮะแต่ตอนเช้านี่ส่วนมากจะมีผมคนเดียว นะครับ ก็ทีมงานหลายๆคนก็ไปวัดนะครับวันนี้วันอาทิตย์ด้วยเนาะ เป็นวันที่หลายๆคนก็อยากทำบุญนะ สถาพรทำบุญไหมทำครับก็ไปวัดอยู่นะ ไปวัดได้นะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับ ก็ขอบพระคุณทุกเสียงทุกสายทุกๆกำลังใจที่ติดตามรับฟังคลื่น เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์เลย นะฮะยังคุยไม่เสร็จนะเรื่องรถนะครับผู้ฟังอ่ะคุยเรื่องรถต่อก็แล้วกันนะฮะในการซื้อรถ เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับผู้ฟัง เราศูนย์เลยนะ คือเงินนั้นไม่ใช่ของเราละเราจ่ายเงินค่าดาวไป แล้วเงินอีก สี่แสนห้าหมื่น ที่เราต้องจัดไฟแนนซ์ ทีนี้ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับผู้ฟังครับเราทีนี้เราส่วนมากเลือกไฟแนนซ์ไม่ได้เนาะ ก็ทางทางร้านขายรถเนี่ยก็จะ เรียกไฟแนนซ์มาประเมิน เราไม่ใช่ถือแสนห้าปั๊บแล้วขับรถกลับได้เลยนะ นะฮะต้องรอไฟแนนซ์มาประเมินเราเราก็ดูฤกษ์นะ ไปดูฤกษ์ก่อนเด้อเดี๋ยวไฟแนนซ์อ่าอนุมัติแล้ว ก็ ก็ก็จะจะนัดเอารถนะนัดรับรถวันนี้ นะครับ ทีนี้เราก็รอนะฮะ แต่เงินนี่จ่ายไปแล้วนะแสนห้า พอทีนี้พอไฟแนนซ์อนุมัติปั๊บนะครับฟังไฟแนนซ์อนุมัติปั๊บเนี่ย ก็ เราก็มีหน้าที่ไปรับรถนะครับ ไปรับรถ กำหนดวัน รถมีไหมนะรถนี้ต้องจองไหมอะไรประมาณนี้ถ้ารถมีเลยก็ได้เลย นะครับไปรับรถไปรับรถแล้วก็วันนั้นก็จะไปเซ็นสัญญากับไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์ให้เซ็นสัญญาอยู่ที่นั่นแหละครับนะที่ร้านรถนั่นแหละเซ็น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 ปั๊บ นะฮะก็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 ขับรถกลับได้เลย ทีนี้มาดูเงื่อนไขกันนะครับผู้ฟังครับว่าเงินใน สี่แสนห้าหมื่น บาทเนี่ย เราเวลาเราผ่อนผ่อนกับไฟแนนซ์เนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นสมมุตินะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทนี้เราผ่อนสี่ปี ตกเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะฮะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนี่นี่คือยกตัวอย่างจากของผมเลยนะ เดือนละ หมื่นสามพัน หมื่นสามพัน นี่จริงๆเวลาเราคุยเนี่ย ส่งเดือนละ หมื่นหนึ่งพัน นะฮะตอนที่คุยกับไฟแนนซ์นะคุยที่ไฟแนนซ์ที่ที่ร้านรถนะ นี่ส่งงวดรถเดือนละ หมื่นหนึ่งพัน นะคะเป็นเวลาระยะอ่าสี่สิบแปดงวดสี่ปี สี่สิบแปดงวดนะเริ่มชำระงวดนี้นะฮะงวดแรกเนี่ยจะยกตัวไปก่อนจริงๆเขาไม่ได้ยกให้หรอกครับน้องฟังครับเขาก็จากเงินดาวแล้วมาใส่ไว้ เราทั้งนั้นนะฮะเสียเปรียบทุกอย่างนะครับคำว่ารถนี่คือรถตลอด นะครับ พอเรา เราก็ไม่รู้เนาะว่าอ่าเนี่ยส่งเดือนละหมื่นหนึ่งพันเองนะ พอได้ แต่พอบินมานะครับน้องฟังครับท่านผู้ฟังเชื่อไหมอะไรที่ตามมา คุณไม่ได้ส่งแค่หมื่นหนึ่งพันนะคุณส่ง ประมาณน่าจะ หมื่นสองถึงหมื่นสาม นะ หมื่นสองถึงหมื่นสามเอ้าทำไมมันเพิ่มล่ะสาพร ทำไมไม่บอกกันก่อนนะ ผมเคยอธิบายให้น้องๆหลายๆคนฟัง นะครับเขาไม่เชื่อผม <laughs> หนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือเงินภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แหละ เริ่มต้นเลยนะ นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณคูณเข้าไปหมื่นเนี่ยคุณเพิ่มไปอีกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท หมื่นหนึ่งพันนะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท นะฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่น บวกเข้าไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เป็น หนึ่งหมื่น เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท อ่ายังไม่พอนะฮะมีประกันอีกอ่าประกันอะไรล่ะสถาพร ประกันรถหายเราส่งไม่ได้นะครับตามยึดอะไรโอ้มันคิดหมด นะครับอีกวันเดือนละหกร้อย เจ็ดร้อย นั่น เป็นหมื่นสองกับหมื่นสามแล้วสถาพรวันนี้ <laughs> จริงไหมจริงนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะส่งงวดรถประมาณกับเดือนหนึ่งกับหมื่นสาม ให้ทำใจไว้เลย นะฮะรับรถเข้ามาแล้วอยู่ในเงื่อนไขของเขาเราเซ็นรับทราบไปแล้วนะที่ให้เขาให้เราเซ็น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 เนี่ยเราบอกโอ้ยรีบๆเซ็นจะได้รีบเอากลับมาเด็กไปโชว์พี่น้องมา เนี่ยมันก็เป็นลักษณะอย่างนั้นครับ เนี่ยเราสู่กันฟังได้ อ่าเกิดขึ้นแล้วสิ่งต่างๆเนี่ยโอ้สนุกสนานฮะการซื้อรถคันหนึ่ง <laughs> โอเคครับวันนี้เวลาก็อาจจะได้คุยน้อยหน่อยนะครับเพราะว่า ก็ไม่เป็นไร นะสิ่งต่างๆก็ตามเหตุตามปัจจัยเนาะ ก็ฝากด้วยกับศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องนางครับ ฝากไว้ด้วยกับร้านสถาพรอิเล็กทริกนะครับขอบพระคุณมากๆเลยทุกๆกำลังใจที่ติดตามรับฟัง บอกว่าโอ้ยเห็นสถาพรเป็นลูกเป็นหลานเด้อขอบพระคุณนะครับที่เห็นผมเป็นลูกเป็นหลาน ยังไงก็ฝากด้วยก็แล้วกันครับมีงานการอะไรก็ แจ้งข่าวข่าวมานะครับหรือจะให้สถาพรไปซ่อมนู่นซ่อมนี่ให้นะครับยินดีทุกทุกอย่างเลย วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วครับรักเลขถึงเหมือนเดิมครับสวัสดีครับเดิมครับสวัสดีครับเดิมครับสวัสดีครับ